สวัสดีครับ ผมนายธรณินทร์ ขอมา รหัสนักศึกษา หกสี่สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง สาขาสาธารณสุขชุมชน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้ผมจะมานำเสนอพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก เชิญชมได้เลยครับ ประวัติพระธาตุพนมจำลอง พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก ตั้งอยู่ที่วัดธรรมพิทักษ์ ในเขตเทศบาลอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ การก่อสร้างเริ่มต้นจากการประชุมของคณะสงฆ์ ณ วัดพระธาตุพนม วรมวิหาร อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยมีพระเทพโมลี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ในขณะนั้นเป็นประธาน ที่ประชุมได้หารือกันว่าชิ้นส่วนและวัสดุ และวัตถุมงคลของพระธาตุพนมองค์เดิม สมควรจะนำไปไว้ในพื้นที่ใด ในที่สุดที่ประชุมคณะสงฆ์ได้ใช้วิธีการเสี่ยงทาย ผลการเสี่ยงทายปรากฏว่า วัดธรรมพิทักษ์ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับอนุญาตให้นำชิ้นส่วน และวัตถุมงคลของพระธาตุพนมองค์เดิม มาประดิษฐานไว้เพียงแห่งเดียว ชาวอำเภอห้วยเม็กถือเอาวันขึ้นหกค่ำเดือนสามของทุกปี เป็นวันเริ่มต้นของการเฉลิมฉลองสมโภชเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนี่คือบรรยากาศรอบๆพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก โดยประตูทางเข้า ด้านทิศเหนือจะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ส่วนประตูทางทิศตะวันออกจะเป็นรูปปั้นท้าวทศรถ ส่วนด้านทิศตะวันตกจะเป็นรูปปั้นท้าววิรูปักษ์ ส่วนด้านทิศใต้จะเป็นท้าววิรุฬหก และรอบๆพระธาตุพนมจำลองจะมีที่ให้ทำบุญตักบาตรตามวันเกิด สำหรับใครที่ว่างๆก็ขอเชิญมากราบสักการะพระธาตุพนมจำลองได้นะครับ และนี่คือภาพในงานเฉลิมฉลองพระธาตุพนมจำลองในตอนกลางคืนครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และขอขอบคุณอาจารย์วินัยแสงกล้า ขอขอบคุณและสวัสดีครับ